สวัสดีนะครับ วันนี้ Rc กินเที่ยวรถไฟนะครับ มีโปรแกรมนะครับจะไปรับตัวน้องมะลินะครับ Suzuki XL7 รถ SUV 7 ที่นั่งนะครับ ที่เรา จองไว้ตั้งแต่ตอนงานไบเทคนะครับ ครับ ตอนนี้ก็มาถึงแล้วนะครับที่ บ้าน Suzuki พระราม 2 นะครับ ไปเดี๋ยวเราไปดูกัน ก็เราก็มาในโชว์รูมนะครับ วันนี้ส่วนรถคันที่เราจะรับเนี่ย เป็นสีขาวนะครับ อยู่ข้างนอกตอนนี้ทำเรื่องเอกสารอยู่ นะครับ บ้านซูซูกิพระราม 2นะครับ คงไม่ใช่ของแถมนะครับ XL7 นะครับ เดี๋ยววันนี้เราก็ รับรถนะฮะรับรถแล้วน้องสีขาว น้องจะเป็นสีขาวนะครับ น้อง XL7 จะเป็นสีขาว ครับมาว่าของเรื่องของแถมนะครับคันนี้ก็คือคันที่เรา ออกไว้นะครับจะออกรถวันนี้ ก็จะมีกันศาสตร์นะครับที่เห็นนี่นะครับกันศาสตร์นะครับ4ชิ้นนะครับ6ชิ้นครับโทษที4ประตูแล้วก็มีชิ้นหลังเป็นรุ่นตรงรุ่นนะครับ มีสปอยเลอร์หลังนะครับเป็นของแถมสปอยเลอร์หลังแล้วก็ฟิล์มนะครับฟิล์มรอบคันฟิล์มเซรามิกนะครับฟิล์มเซรามิกรอบคัน มี เดี๋ยวนะครับสักครู่นะครับ นี่ครับ มีเบาะหนังนะครับ ภายในเป็นเบาะหนังนี่สีที่ดูในกล้องนี่อาจจะเพี้ยนๆนะครับ จะเป็นสีออกแดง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 อ่อนๆนะครับ อ่อนกว่านี้นะครับ แล้วก็จะมีนี่ครับสเตนเลสพักบันไดนะครับ พรมปูพื้นนะครับ ภายในนะครับ แล้วก็มีฟิล์มนะครับฟิล์มจะเป็น40นะครับหน้า40หลังทั้งคันก็เป็น60นะครับแล้วก็ มีถาดนะครับถาดในห้องสัมภาระท้ายนะครับที่จะมีได้อันหนึ่ง นะครับของ แถมนะครับในรถ แล้วก็ส่วนลดนะครับมีส่วนลดในเงินดาวน์อีกประมาณ 40,000 กว่าบาทนะครับประกันภัยชั้น1นะครับประกันทะเบียนชั้น1นะครับครบนะครับ อันนี้ด้วยนะครับครอบนะครับ ครอบ มือจับนะครับก็มีคนถามว่าทำไมถึงเลือก XL7 ใช่ไหมครับก็จริงๆเราจองในงานนะครับ พอดีเรา วันที่ไปดูเนี่ยดูรถหลายรุ่นหลายยี่ห้ออยู่ ก็มี เซลล์คนหนึ่งนะครับชื่อน้องกันฮะของเอ่ยชื่อเลย ก็ให้ข้อมูลที่ดีมากนะครับแล้วก็โปรโมชั่นต่างๆของแถมต่างๆ แล้วก็เราได้ทดลองรถด้วยนะครับทดลองรถตามคลิปตอนต้นนะฮะที่เราไปเที่ยวงาน ที่ไบเทคบางนานะครับ Big Motor Sale ก็เลยรู้สึกว่าลงตัวนะครับลงตัวกับ XL7 นะครับ แล้วก็ด้วยระยะการส่งมอบรถที่ไม่นานนะครับแล้วก็การจัดไฟแนนซ์ที่ง่ายด้วย นะครับก็เลยมีอะไรที่รู้สึกว่า มันตอบโจทย์เราได้นะฮะทั้งข้อมูลทั้งเซลล์แล้วก็การบริการ นะครับก็เลยเลือกที่จะออกรถที่ซูซูกิพระราม2บ้านซูซูกิพระราม2นะครับ ตามที่นั่งเลยครับ7ที่นั่งมาครบ7คน <laughs> นี่ครับมี ครับก็ถือว่าเรียบร้อยนะครับขั้นตอนการ ออกเอกสารหลักฐานต่างๆนะครับก็เรียบร้อยทุกอย่างนะครับตรวจสภาพรถแล้วก็โอเค ภายในนะครับนี่ครับเบาะสีแดงนะครับข้างใน สวยครับสวยงาม ชอบ ครับก็ตามความเชื่อด้วยนะครับแล้วก็เพื่อความเป็นสิริมงคลนะครับวันนี้เจ้าของรถก็ได้ โอเค
วันนี้เข้าไหม
ก็รับรถเป็นที่เรียบร้อยนะครับ
ไม่เป็นไรค่ะพี่ถ่ายเลยก็ได้ค่ะถ่ายวิดีโอ ได้ค่ะ
ก็ขอให้รถคันนี้นะครับนำโชคนำเงินทองเข้ามาหาครอบครัวของพี่
ครับ
ขอบคุณค่ะ
นะครับผมขับขี่ปลอดภัยนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับครับผมขอบคุณครับครับสวัสดีครับ
ครับคุณพ่อสวัสดีครับ
ครับออกไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ โอเค แล้วเราจะไปเที่ยวไหนต่อ เดี๋ยวไป ชมกันนะครับ ก็นะครับ ทางศูนย์บ้านซูซูกิพระราม2ก็มีนะครับ ของแถมเพิ่มมาให้เป็นบัตรกำนัลนะครับ เติมน้ำมัน 1,000 บาทนะครับเลี้ยวออกจาก ศูนย์ซูซูกิมาก็ เติมได้เลยนะครับปั๊มคาวเทคนะครับ โอเคไหม
โอเค
ครับ แล้วเราก็มาถึงแล้วนะครับ หลังจากรับรถที่โชว์รูมเลยนะครับ บ้านซูซูกิแล้วก็นี่ครับมาเที่ยวนครชัยศรีนะครับ ร้านก๋วยเตี๋ยวห้อยขานะครับก๋วยเตี๋ยวนั่งห้อยขานครชัยศรีนะครับ ไปดูกันว่า โอ้บรรยากาศเป็นยังไงนะครับ ครับแล้วเราก็มาถึงแล้วนะครับ วัดศรีสะทองนะครับ จุดหนึ่งนะครับที่ตั้งใจจะมาทำบุญนะครับ วัดศรีสะทองนะครับอำเภอนครชัยศรีนะครับจังหวัดนครปฐม ส่วนใหญ่ก็จะมาบูชาพระราหูนะครับที่นี่ ก็จะมี ของดำนะครับที่จะไหว้พระราหูนะครับส่วนใหญ่ ก็จะจัดไว้เป็นชุดๆนะฮะสามารถ บูชาแล้วก็ จัดได้เลยนะครับ ครับบูชาของดำ8อย่างนะฮะได้ทุกวันนะครับ ครับ ก็เนี่ยนะครับคุณแม่นะครับพามาด้วยนะครับ มารับรถนะครับ ก็จะได้มีผู้สูงอายุนะฮะ อันนี้ก็มาทำบุญที่วัดศรีสะทองคำนะครับ ศรีสะทองนะครับไม่ใช่ศรีสะทองคำ นะครับตรงนี้ก็จะมี วัตถุมงคลนะครับอะไรพวกนี้ เหรียญอะไรนะ
พระราหูรูปหยดน้ำ
พระราหู เท่าไหร่บูชา
100
100 บาท ดีเลย
มีเป็นอะไรสุริยันจันทราอะไรนะ
อ๋อ
อยู่นะอันเนี้ยเป็นแบบว่าเป็น กลมๆ
เดี๋ยว ครับผมวันนี้ออกรถวันแรกก็เที่ยวกันเลยนะครับ ครับ แล้วตอนนี้นะครับเราก็มาแวะที่ ดูบัวคาเฟ่นะครับ ก็เป็น คาเฟ่บัวนะครับ ริม อยู่ที่อำเภอนครชัยศรีนะครับ ครับนี่ก็คือ กาดบ้านควายนะครับซึ่งอยู่ใน ดูบัวคาเฟ่นะครับ
มอเตอร์ไซค์ทั้งหลายเนี่ยเห็นไหมเนี่ยหนู
โกรธโกรธมากโกรธ
นี่ครับในขณะที่คนอื่น
นี่ถ่ายตอนเหนียงโอ้
ที่สุด
กินเค้ก
โห
เดิน
โกรธ
ดูบัว
ไปถึงไหนกันบ้างนะ
มากโกรธไม่ไหว
คุณอาพรนี่ครับดูใบตองครับ ดูใบตอง
เรื่องเมคอัพขอให้เป็นหน้าที่
สนุกกันทั่วอย่ามัวรำไร ด้วยสนุกสุขใจในการร้องรำ
ใช่ วันแรกก็โดนซะแล้วใช่ไหม น้ำท่วม แต่โอเคครับครึ่งล้อพอไปได้ โอ้ ไม่ใช่ตรงนี้เหมือนจะลึกเหมือนจะลึก
ยอด ช็อต feel
วันแรกออกรถ เอาลุยซะแล้ว สำหรับวันนี้นะครับ การเดินทางของน้องไข่มุกนะครับ วันแรกที่ไปรับรถก็ มีกิจกรรมหลายอย่างนะครับ ทั้งเที่ยวแล้วก็ลุยน้ำนะครับ แต่ตอนนี้ กลับมาถึงบ้านเรียบร้อยแล้ว ก็ขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมช่องของเรานะครับ Rc กินเที่ยวรถไฟ ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ